สวัสดีนะครับ เราอยู่กับร้านเคลโต้รามอินทรา สามสิบห้า นะครับ ถึงเวลาแล้วนะฮะสำหรับรถนะฮะที่อายุประมาณ ห้า ปีถึง สิบ ปีขึ้นไปนะครับ คันนี้จะเป็น BMW จะเป็นตัว อี เก้าสิบ นะครับ เปลี่ยนเป็นชุดโช้คนะเพราะถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเปลี่ยนชุดโช้ค คันนี้จะเป็น BMW ห้าสองห้า ดี นะฮะจะเป็นตัว เอฟ สิบ นะครับ อันนี้ชุดโช้คก็มีการเสื่อมสภาพแล้ว นะฮะ และส่วนรายการนี้จะเป็น BENZ CLS ก็เปลี่ยนตัวล้อนะครับ เดี๋ยวต้องติดตามว่าล้อจะเป็นรุ่นไหนกันนะครับ แล้วมีตัว TOYOTA Alphard นะครับ Alphard เรานี่เป็นเลือกใช้ชุดโช้คนะฮะ เริ่มกันตัวชุดโช้คของแบรนด์ Tein นะครับ อันนี้จะเป็นตัว Tein นะครับ เป็นตัว Pro Plus นะฮะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับนี่ฮะ อยู่ด้านบนนี้เลยครับ สามารถปรับนิ่มแข็งได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เหมาะมาก สำหรับรถพ่อบ้านนี่ไม่ควรพลาดนะฮะสำหรับ Alphard ราคาของเราเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะประหยัดนะฮะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะครับแถมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือนด้วยนะครับ เรามาดูกันตัวโช้คตัวนี้นะฮะ BMW Series ห้า เดี๋ยวเลือกติดตั้งเป็นชุดโช้ค H-Drive นะครับ เป็น Euro Spec นะครับ ตัวนี้จะตรงรุ่นเลยนะครับ นี่นะครับ ปรับได้นะครับ นี่สามารถปรับนิ่มปรับแข็งได้นะครับตรงด้านบนนี้เลยนะครับ นี่นะฮะส่วนชุดโช้คตัวนี้นะครับ แล้วคันนี้ก็จะเป็นตัว C Series สาม BMW E เก้าสิบ นะฮะ E เก้าสิบ เนี่ยเราก็เปลี่ยนชุดโช้คของเช่นกันนะครับ นี่ฮะชุดโช้คเดิมนะครับ สภาพค่อนข้างเสื่อมนะครับดูฮะ แต่อันนี้ลูกค้าได้มีการเปลี่ยนชุดโช้คใหม่มาแล้ว แต่รู้สึกว่า feel ยังไม่ค่อยได้ อารมณ์ในการขับขี่ยังไม่ค่อยดีนะครับ ฝากไปด้วยนะฮะท่านใดที่สนใจเรื่องของตัวช่วงล่างสามารถปรึกษาทางร้านได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ช่วงนี้โปรดีๆ ไม่ควรพลาด แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องเดินทางไกลนะฮะหมั่นดูแลรถของคุณให้ดีนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับผม